ช่วยเล่าบรรยากาศตอนที่ไปแข่งขันหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ถือว่าบรรยากาศที่การแข่งขันก็ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการมากเพราะว่าได้เจอตัวที่ชั้นนำของโลกและชั้นนำของโลกถือว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่ได้เจอพวกเขาครับก็ไม่คิดว่าจะเอ่อได้เข้าไปร่วมแข่งขันในการแข่งขันนี้ด้วยครับก็ถือว่าตื่นเต้นมากๆ
คิดว่าเราควรที่จะมีการปรับปรุงหรือว่าพัฒนาตรงไหนเพิ่มเติมไหมคะ
สำหรับผมก็อาจจะมีเรื่องการออกตัวอีกสักนิดนึงครับช่วงสิบเมตรยี่สิบเมตรแรกช่วงว่าเอ่อให้แบบว่าแรงถีบแรงกว่านี้อะไรเงี้ยครับก็อาจจะต้องปรับแรงระเบิดมากขึ้นครับ
เป้าหมายต่อไปอยากไปรายการไหนคะ
ก็เป้าหมายต่อไปยังมีเอ่อเยาวชนโลกครับที่เปรูครับก็ เอ่อเป็นปีสุดท้ายของผมแล้วก็จะพยายามทำให้เต็มที่สุดครับเพราะว่าปีก่อนก็ได้ที่สี่ปีนี้ก็อยากจะได้เหรียญให้ได้ครับ
โอลิมปิกในอีกสี่ปีข้างหน้าค่ะคิดว่า เราจะ มองภาพตัวเองไว้ยังไงบ้างคะ
ก็สี่ปีข้างหน้าก็ถือว่ามองภาพตัวเองว่าอยากจะเข้าไปในรอบชิงให้ได้ครับผมแล้วก็อยากจะเอ่อลงเก้าให้ได้เพราะว่าอีกสี่ปีข้างหน้าผมก็น่าจะมีเอ่อเอ่อพัฒนาการที่แบบดีขึ้นร่างกายแข็งแรงมากขึ้นได้ปรับเปลี่ยนอะไรทุกอย่างให้แบบแข็งแรงมากขึ้นเลยครับ
มีสิทธิ์ลุ้นเหรียญทองไหมคะ
มีสิทธิ์มีเหรียญไหมก็หวังไว้อย่างนั้นเหมือนกันนะครับก็อยากจะให้เหรียญอยากจะคว้าเหรียญมาให้ได้ครับเพราะว่า เอ่อมันก็เป็นรายการที่ยากมากๆนะครับก็อยากพยายามทำให้ที่สุด
คิดว่าต่อจากนี้เราจะทำยังไงคะที่สามารถวิ่งให้น้อยกว่าสิบ
ตอนนี้ก็ต้องซ้อมให้อ่ามากขึ้นแล้วก็ หลักๆก็คือสร้างความแข็งแรงให้ตัวเองมากขึ้นครับแล้วก็ควรไม่ควรหักโหมแบบจนเกินไปมันอาจจะเกินเอ่อเกิดอาการบาดเจ็บอีกก็ได้ครับ
นะคะขอฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเราหน่อยค่ะ
ก็อยากจะเอ่อขอบคุณแฟนๆกรีฑาชาวทุกคนก็ฝากเชียร์ผมในแมตช์ต่อไปด้วยนะครับเพราะว่าขอบคุณที่ยังคอย support ผมแล้วก็เชียร์ผมผมก็พยายามอ่าทำให้ที่สุดผม
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ